สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คือตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสามสิบแปด นาทีนะคะ เป็นเวลาที่แก้วอัดคลิปตอนนี้กำลังจะเดินทางไปทำบุญด้วย แล้วก็ไปงานขาวดำด้วยนะคะ ที่จังหวัดระยอง เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่ามีถวายเพลงช่วงเช้า แล้วก็ถ้าใครอยากจะตามเลข ลองตามทะเบียนรถแก้วดู ใครที่ตามแก้วอยู่ก็น่าจะรู้ว่าเลขทะเบียนรถแก้วเลขอะไร ก็คันเดิมแหละค่ะ สีขาว ซี เอช อาร์ นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าวันนี้ทั้งเจ็ดวันควรซื้อเลขอะไรกันบ้างนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดและผูกพันที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เอ่อ คนรักอย่างเดียว อาจจะเป็นญาติที่รักเพื่อนสนิทที่รัก พ่อแม่พี่น้องก็ได้นะคะ คนวันอาทิตย์ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ อ่านโพยไม่เห็น <laughs> ตาเจ็บ เอ่อ วันจันทร์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ซื้อเลขที่บัญชีแล้วกัน ส่วนคนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ที่คุณรู้สึกสนิทและผูกพันที่สุดนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองผลรวมนะคะ เอา เอาเป็นผลรวมดีกว่า อย่าไปตัดเลขท้ายเลขเอาผลรวมของเลขเบอร์มือถือตัวเอง ถ้าคุณมีหลายเครื่องให้เอาเครื่องที่คุณใช้บ่อยที่สุดนะคะ ส่วนวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดจะให้โชคให้ลาภค่ะ และคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้ว วันนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะ ก็ตามที่แก้วคิดไว้เลยว่าแก้วจะซื้อทะเบียนรถตัวเอง ใครจะตามก็ลองตามดูนะคะ หรือเลขทะเบียนรถของคุณก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีรถ ซื้อเลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางแทนก็ได้ค่ะ และวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน แก้วขออวยพรพวกคุณทั้งเจ็ดวันโชคดี ดูคลิปนี้แล้วเฮง ดูคลิปนี้แล้วถูกใจกดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ